อ่ะสวัสดีครับมาดูอันนี้นะครับ ก็มา ปลูกกล้วยนะครับ นะครับหลุมไม่ต้องใหญ่นะครับก็ลงได้นะครับ เพราะว่าดินนี้เป็นดินถมใหม่แล้วเป็นดินเหนียวนะครับ ก็เลยต้องฟื้นฟูนะครับอ่า ที่เขากำลังขุดหลุมอยู่ครับ ขุดหลุมเพื่อปลูกกล้วย ก็เว้นระยะนะครับ ประมาณแปดคูณแปดเมตรนะครับ พอดินมันฟื้นมีชีวิตแล้วแล้วค่อยจะปลูกต้นไม้อย่างอื่นนะครับ มันค่อยไม่ ลำบากนะครับ เพราะตรงนี้ระบบน้ำก็ยังไม่มีนะครับ ก็เลยต้องปลูกกล้วยไปก่อนนะครับ ปีนี้ครับ
งานอยู่คันมีระบบน้ำ แต่ว่าถ้าผู้รักเรามาบอกว่า ให้หยุดปลูกกล้วยก่อน
อืม
สิเอาต้นไม้โอ้ยต้นไม้อย่าเฝ้ามาปลูกตายเบิดตายเบิดเราปลูกกล้วยดอก
<laughs> โอ้ยมาหยุดก่อน ถ้าจะปลูกก็บอกแกปลูกได้เลยเนี่ย ข้างเนี่ยจะเป็นอะไรบอกแกนะ
วันเสียฉันปลูกคือเก่าให้ฉันเศร้าปลูกปลูกกล้วย
ไม่ไม่ อ๋อเหรอเพิ่นดิเพิ่นดิให้ยายปลูกต้นไม้ให้เหรอ
จ้า จ้า
ไม่ถ้าแกจะปลูกเนี่ยก็ปลูกแซมได้เลย นะครับ แต่ว่ามันจะตายแล้วดิ
นั่นแหละ
<laughs>
ฉันบอกว่ามันสิตาย
เพิ่นว่าเพิ่นจีต่อน้ำมาได้บ่ได้ถ้ามีท่อสนอก แต่ว่าผมไม่รู้ว่าแรงดันมันจะถึงไหม
จ้า
กลัวแรงดันมันไม่ถึงกลัวซัมเมอร์มันพัง
แม่น
เพราะมันไกลนู่นอยู่ ต้นมะม่วงนั่นนะ
แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันทนแท้
อืม
กล้วยเพราะว่ามันมีหัวมันมีหางมันมีน้ำร้อน
<laughs> บอกเพิ่นแล้วบอก
ฮะ
บอกแกยัง
บอกแล้วจ้า
อ่าโอเคโอเค แกบอกว่าจะเอาน้ำมาใส่ตอนปลูกก็โอ้ยปลูกไปบ่บ่มาดูแลมันก็สิบ่ตายหรือต้นไม้
ตายฉันบอกแล้ว
อ่าโอเคโอเค
ตายแท้ๆพันเปอร์เซ็นต์
ครับครับ ก็ ให้ดินมันลุ่มลื่นก่อนมันมีต้นไม้ก่อน
เออ ฉันก็ว่าให้กล้วยขึ้นจักหน่อยก่อน
จริงๆมันต้องกล้วยขึ้นสักปีหนึ่งนะ
แม่นอาจารย์ค่อยเอามาใส่ฉันบอก ฉันว่าสิให้อันย่ายอันจุดปลูกกล้วยสักก้อนเศษปลูกต้นไม้โอ้ยตายตายต้นไม้สิตายอย่าเอามาปลูกฉันบอก
<laughs> ปลูกจะมาหยุดกล้วยยังไง ก็ปลูกต้นไม้ก็ปลูกเลยถ้าจะปลูกแต่ว่ามันจะตายอย่างที่ยายว่านั่นแหละ มันเป็นดินใหม่ดินยังไม่ฟื้นเลย แต่ว่ามัน ข้างล่างมันเป็นหน้าดินอยู่ข้างล่างแต่เราดินใหม่มาถมไงมันเลยแข็งข้างบน แต่ข้างล่างมันดินมันโอเคอยู่ ครับก็พื้นที่ประมาณ สามสี่ไร่นะครับตรงนี้ ส่วนข้างบนนะปลูก เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นดินเหนียว นะครับเป็นดินขุดขึ้นมาถมตอนแรกว่าจะทำ สนามฟุตบอลนะครับฟุตบอลเจ็ดคน พอดีไม่มีงบประมาณแล้วก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ โควิดมานะครับ กีฬาก็ กระท่อนกระแท่นนะครับ เลยไม่เสี่ยงยังไม่เสี่ยงนะครับตอนแรกว่าจะทำเป็นสนามฟุตซอล นะครับเพราะเจ้าของสวนชอบเตะฟุตบอล บอลเจ็ดคนนะครับอันนี้ก็ ดู ให้ ยายแกมาช่วยปลูกนะครับ ทั้งขุดทั้งปลูก นะครับ นี่มันดินแข็งดินเหนียว ผสม ลูกรังนะครับ ค่อนข้างจะปลูกยากนิดนึงขุดยากนิดนึงแต่พอดีให้รถไถมาไถได้สองรอบ พรวนดินหน่อยนะครับ อ่ากะว่าจะปลูกเต็มพื้นที่ไม่รู้จะหาหน่อกล้วยเอ้ยครบหรือเปล่า นะครับเนี่ยปลูกแล้วนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ติดตามนะครับกับ ช่อง YouTube ของ Chailek Farm นะครับ ปลูกกล้วยปลูกไม่ยากนะครับผมเคยปลูกแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำหลุมทำอะไรให้ปวดหัว นะครับกล้วยเขา ขอให้มีน้ำนะครับ อยู่